วิวสวยมากค่ะทุกคนน้ำตกใหญ่เลย เรียนจะอะไรลูก
ตัวนี้
อะไร
ตัวนี้
โอ้ข้าวเหนียว เรียนจะเอาข้าวเหนียวเหรอลูก
ค่ะ
ไก่สเต๊ะทุกคนหอมมาก นี่ลาบมา
Mongolian beef.
Mongolian beef
Thai style.
อู้อู้
Is that bar?
อืมแซ่บคืนนี้ตื่นเต้นแน่นอน ทำไมต้องมาปวดส้วมตอนสามทุ่มอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นวันที่ หก ของการเดินทางก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ เช้านี้เราก็จะกินอาหารเช้าง่ายๆ เป็น เป็นซีเรียลเนาะ น้องเลี่ยมตื่นตั้งแต่ตีห้าค่ะทุกคนเมื่อเช้าแบบโอ้ วันนี้เราจะเก็บของเราจะเดินทางไปที่ Yellowstone ต่อนะคะ ต้องขับรถประมาณ แปดเก้า ชั่วโมง โอเค เดี๋ยวกินข้าวเตรียมตัวเก็บของเดินทางต่อเลยค่ะ เลี่ยม ปลุก ปลุกชาวบ้านชาวช่องเขาหมดแล้วเราอ่ะ ฮะ
อะไร
เลี่ยมเสียงดังไงลูก เลี่ยมเสียงเบาๆหน่อยสิ <laughs> รู้เรื่องไหมน่ะ ดีนะที่เขาตื่นกันแล้วเนี่ย ฮะ มันยังเช้าอยู่เลยลูก บอกสวัสดีครับเร็ว ยกมือไหว้สวยๆ สวัสดีครับ ทำยังไง
สวัสดีครับบ๊ายบาย
หมาน้อยเอ้ย วันนี้เราจะไป Yellowstone ไปไหม
เย้
เดี๋ยวเริ่มเก็บของ เก็บเต็นท์ละ แม่บีก็เก็บเสื้อผ้า เดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะคะ อือฮึ เดี๋ยวเราจะไปล้างจานนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ที่จริงที่นี่มันเป็น horse camp นะคะ คือคนที่มีม้า สามารถเอาม้ามาฝากได้ เขามีคอกไว้ให้ตรงที่เด็กๆเล่นข้างหลังเต็นท์นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นรถ อาร์ วี อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ คันเบ้อเริ่มเลย มาจอดฝั่งนี้ เห็นไหม เลี่ยมเดินมาลูก เตะหินเหรอ มันมีหินไม่เป็นไรลูกเดินมา ที่ล้างจานเราจะอยู่ตรงนู้น
ตรงนู้น
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่อนข้างที่จะเดินไกลนิดนึง
เรายังอยู่ตรงนู้นค่ะ ค่ะแม่ค่ะ
ครับผม อันนี้มีเควินเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังส่วนตัวนะคะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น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 ห้องชุดอะที่ห้องติดติดกันนะคะทุกคน ก็มีไว้บริการ ที่กางเต็นท์มีแค่สี่ที่เองนะคะทุกคนอยู่ฝั่งด้านโน้นที่แม่บีอยู่ โอเคมาถึงแล้ว ตรงนี้คือที่ล้างจาน
ตรงนั้นค่ะ
ครับผมสำหรับใครที่มาพักที่นี่ก็สามารถที่จะมาทำอาหารอะไร
ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลย
Good morning. สวัสดีค่ะ I'm gonna go wash the dishes.
<laughs>
I'm going to go. I'm going to go.
โอเคปะเสร็จแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตไวโอมิงแล้วนะคะ ถ้ามองจากทัศนียภาพรอบๆจะเห็นนะคะ พื้นที่ส่วนมากของไวโอมิงก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้ง เป็นทุ่งหญ้าค่อนข้างที่จะเป็นแบบกึ่งๆทะเลทรายค่ะทุกคน แล้วก็เป็น part ของภูเขา เนี่ยประมาณนี้
มันพับอยู่คะ แม่คะ
ตรงไหนรถไฟอยู่ตรงไหน
You missed it, Mommy.
ฮะ
You missed it.
รัฐไวโอมิงนะคะ เป็นรัฐที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่ เก้า ของสหรัฐอเมริกา มีพื้นที่นะคะ ใกล้เคียงกับภาคกลางกับภาคอีสานของประเทศไทยเรารวมกันเลยนะคะ และที่นี่มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น กว่าคน สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของรัฐนี้ก็ได้แก่อุทยานแห่งชาติ Yellowstone แล้วก็แกรนด์ทีทานนั่นเองค่ะ ซึ่งพวกเราจะเดินทางไปทั้งสองที่เลย เราแวะทานมื้อเที่ยงที่แมคโดนัลด์ที่เมืองเชอริดันนะคะทุกคน แม่บีเพิ่งตื่น
It looks like a piano. Ding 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 ding.
อือฮึ เป็นที่น่าเสียใจแล้วก็น่าเสียดายมากๆเลยค่ะทุกคนในช่วงเวลาที่พวกเรามานี้นะคะ มันมีการเกิดไฟป่าขึ้นที่ประเทศแคนาดานะคะ เป็นจุดใหญ่แล้วก็มีบริเวณที่ใกล้เคียง จึงทำให้พวกเราไม่สามารถที่จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของภูเขาอันยิ่งใหญ่อลังการสวยงามใน Big Horn National Forest นี้นะคะ หวังว่าถ้าพวกเราเข้าเขต Yellowstone ไปแล้วคือสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะทุกคน ระหว่างทางเดี๋ยวเรามาแวะดูน้ำตกสวยๆก่อนนะคะ ที่นี่ก็ยังอยู่ใน Big Horn National Forest อยู่นะคะ อีกเหลืออีกสองชั่วโมงค่ะ เราจะถึงที่ตั้งแคมป์ที่เมือง Cody เนาะ
I'm just gonna
วิวสวยมากค่ะทุกคนน้ำตกใหญ่เลย
Peter Walker.
เลาะชมวิวน้ำตกแถวนี้ค่ะทุกคนเป็นการยืดเส้นยืดสายไปในตัว
That is, that's waterfall. It is.
เมื่อกี้เรามาจากฝั่งโน้นนะคะ ที่เป็นถ่ายน้ำตกอะอยู่ตรงโน้นนะคะ
Oh, that's the car.
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ เดินทางต่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถลงเขาบิ๊กฮอร์นนะคะ ต้องใช้เวลาอีกประมาณ สอง ชั่วโมง กว่าจะถึงเมือง Cody เนาะ
I want to see those shooting geysers, Daddy. When are we going to see the shooting geysers?
Uh, soon, Yellowstone all day tomorrow.
When are we going to see the geysers shoot?
Uh, hopefully tomorrow. You don't know when they shoot, so you gotta get lucky sometimes.
โอเค ในที่สุดเราก็มาถึงที่ตั้งแคมป์ของเราค่ะ ที่ Shoshone National Forest นะคะ ซึ่งมันอยู่ติดกับ Yellowstone พวกเราเคยมาพักที่นี่แล้วนะคะ เมื่อประมาณ เก้า ปีที่แล้วเรามาตามรอยกันค่ะ อันนี้คือด้านหลัง campsite ของพวกเรามันติดกับแม่น้ำนะคะ ไปไปเร็ว
Guys, don't step on that rock. It's a fallen rock. This is a fast-flowing river.
อ่ะเดินไป
No.
นี่
มันจับน้ำได้คะ
จับได้ลูกแต่ระวังนะ
ยูรีจับแล้ว
อันนี้คือที่ตั้งแคมป์ของพวกเราข้างหลังติดกับแม่น้ำโชโชนนะคะ น้ำเย็นมากๆเลยนะคะเนี่ย นี่
โอ้เขาอยู่ตรงนู้น
อ่ะจับจับอยากจับน้ำนะ
I'm trying to touch the wire, but look. Ugh. My face.
เราจะกางเต็นท์ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณรอบๆเนาะ
All campsites cancelled.
Look at this place.
คือบริเวณพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของหมี grizzly bear นะคะทุกคน ซึ่งเป็นหมีที่อันตรายมากๆ เวลาเรามีอาหารอะไรเราต้องเก็บไว้ในนี้นะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ
Daddy, we're surrounded by bears.
เลี้ยว เป็นไงลูก เหนื่อยเหรอ อ๋อ เหนื่อยเดินทาง ง่วงนอนงองแงแล้ว เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลแคมป์นี้นะคะ เขามาบอกว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้าเขาเจอหมี เดินเลาะตามริมแม่น้ำตรงตรงเนี้ยที่เราลงไปดูเมื่อกี้ค่ะ คืนนี้ตื่นเต้นแน่นอน เดี๋ยวเราจะขับรถไปที่วอลมาร์ทนะคะ ในเมือง Cody แล้วหลังจากนั้นเราจะไปหาอาหารไทยกินกันที่ร้านอาหารไทยในเมืองนะคะทุกคน เดี๋ยวปากเมือง Cody นะคะ เป็นเมืองขนาดเล็กที่อยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐไวโอมิง มีพื้นที่แค่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กว่าตารางกิโลเมตรแค่นั้นเองนะคะ และมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าคน ที่ Cody นี้นะคะ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่ามันอยู่ติดกับประตูทางเข้าออกทางฝั่งทิศตะวันออกของอุทยานแห่งชาติ Yellowstone นั่นเองค่ะ โดยที่นักเดินทางอย่างเราๆก็จะแวะมาซื้อของที่เมืองนี้นะคะ เพื่อกักตุนอาหารแล้วก็เสบียงของใช้ที่จำเป็นสำหรับการเดินทาง รวมไปถึงการมาหาอาหารอร่อยๆทานในเมืองด้วยค่ะ
Your destination is on the right.
Oh, there you go.
Where's that?
โอเค What? Thank you.
Are you happy?
นายเลี่ยมจะเอาอะไรลูก
ตัวนี้
อะไร
มันมี
โอ้ข้าวเหนียว เลี่ยมจะเอาข้าวเหนียวเหรอลูก
ค่ะข้าวเหนียวแล้วก็เอ็กเกอร์
ข้าวเหนียวกับ egg roll Here you go. ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร ชื่อว่า Thai Thai Restaurant in Cody อยู่ใน Wyoming นะคะทุกคน เขาไม่มีส้มตำทุกคนแต่ว่ามีก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับ ลาบไก่ที่แม่บีสั่งไปน่ากินมากๆ
Hello.
อืมอันนี้คือไก่สะเต๊ะทุกคนหอมมาก
Ding ding ding.
นี่ลาบมาแล้วทุกคนจัดจานสวยน่ารักมากเลย อันนี้ลาบไก่นะคะ
Chicken after
อร่อยไหมลูก
what? Chicken after
อร่อย อร่อย อร่อยไหมคะ
that? อร่อย
อร่อยค่ะ เลี่ยมอร่อยไหม Mongolian beef. Thank you. That's one for Daddy.
Yeah.
Daddy, what do you order?
Mongolian beef.
Mongolian beef.
Thai style.
กลิ่นหอมมาก Try it. Good.
No.
Yeah. เลี่ยม อร่อยไหมลูก อร่อยนะ โอเค อือหืออืมอร่อยมากทุกคน หอมมาก
ชอบด้วย
คุณน่าชอบเลยลูก อืม
ได้กินหมดแล้ว
อืม
I have some more egg roll.
Egg roll? Egg roll's done? What? This?
นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อทุกคนดูน้ำซุป อือหือหอม
You wanna try?
เข้มข้นมาก อู้
Is that bar?
อืมแซ่บ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลาบค่ะทุกคน อืม ลาบก็อร่อยทุกคนแต่หวานไปนิดนึง
สามจ้า Almost here.
ค่ะกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ
Ready?
ได้คุยกับพี่เจ้าของร้านเขาด้วยนะคะ พี่แจ็คใจดีมากๆเลยเอาขนมเอาอะไรมาให้เด็กๆด้วย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายพี่เขานะคะ พี่เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีคนไทยอาศัยอยู่เลยค่ะทุกคนแม่บีก็พอจะเข้าใจได้เนาะเพราะว่ามันเป็นเมืองที่แบบ อยู่ท่ามกลางหุบเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะทุกคนเฉพาะช่วงหน้าร้อนก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะหน่อยแต่ช่วงหน้าหนาวนี่คือเงียบมาก ใครผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะไปอุดหนุนพี่เขานะคะ Thai Thai Restaurant ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักนะคะ ประมาณอ่าสองทุ่มครึ่งเนาะ เจ้าเลี่ยมหลับปุ้ยเลยหลับสนิทเลย เดี๋ยวต้องเอาน้องไปนอนก่อน เนี่ย โอ้ยทุกคน คือคืนนี้เราจะไม่ได้อาบน้ำนะคะเพราะว่าที่นี่มันไม่มี ที่อาบน้ำเนาะมันมีแค่ส้วมเขาเรียก pit toilet อะเป็นเป็นส้วมแบบส้วมหลุมอะค่ะ คือเราจะแปรงฟันก็คือต้องมาแปรงไกลๆจากเต็นท์นะคะเพื่อที่ไม่ให้หมีมันเข้าไปใกล้เต็นท์เราเนาะก็ แปรงฟันก่อนนะคะ <laughs> ทำไมต้องมาปวดส้วมตอนสามทุ่ม โอ้ยทุกคน <laughs> ทั้งวันไม่ปวดทำไมต้องมาปวดส้วมตอนสามทุ่ม <laughs> กลัวหมีก็กลัวค่ะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้แม่บีขอตัวเข้านอนก่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางไปเที่ยว Yellowstone กันแต่เช้าเลยไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ Good night ค่ะ เราเข้าเขต Yellowstone แล้วค่ะทุกคนนี่ถึง เนี่ย
Oh, we were there already.
น่าระวังนะลูก
Cold wind blowing through my system, water rolling on through, on through, treetops moving, world keeps spinning, got me Thinking about you, oh. It's a long time coming, been a long time, been a long time since I seen the sunlight. Got me thinking about you, baby, oh. Can we just start over? Can we just rewind? Take me to the place where I surrounded by your light.